ต่อไปครับ มา พีวีพี ต่อ มาดิฮะ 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 เข้ามา พีวีพี มาเจอตัวอะไรวะเนี่ย เชี่ย แพ้แล้ว 359 เก่งเกิน แพ้ทีมครับ ผมแพ้ทีม ทีมเขามีซาสึเกะ ซาสึเกะมันเก่งเกินไป แต่พลังลบเขาไม่น่าแพ้ผมนะไม่น่าชนะผมนะ ถ้าได้ดูแล้วเพราะว่าอีกเซิร์ฟหนึ่งสูงสุดแค่2 ล้านครับ ยังไงต่อ ตีชิซุยไม่เข้าอยู่แล้ว ผมรู้ ตีชิงแล้ว ยังไง ตีไม่เข้า แพ้ไหม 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 ใช่ไหม แพ้ไหมวะ <laughs> จะโหดไปไหน ตีไม่เข้าอ่ะน้อง แผนพี่คือให้น้องตีพี่ให้ตายอ่ะ แต่จบแล้วน้อง นั่นแหละคือแผนพี่ <laughs> คือแผนพี่แหละนะ รู้เนี่ย เออ นะ น้องไปตีฝั่งตัวเองซะ แค่นั้นแหละ จบไป โอ้ยโอ้ย นั่นแหละ คือแผนพี่แหละน้อง ฮ่า แพ้จริงด้วย เอาชนะเหรอ โอ้โห ทีมโหดเกิน แบบเล่นงงๆ เหมือนใช้โปร <laughs> ชนะซะงั้น อันนี้เขาโหดโหดนะครับ แต่ผมชนะนะครับ ถามว่าใช้ทีมไหนผ่านนะครับ เนี่ยครับ ใช้ทีมนี้นะครับ เอาไปลองเล่นดูได้นะครับ ปึ๊บ อ๋อ ชุบชุบ อ๋อ โอเค แพ้อีกแล้ว ผมแพ้นี่ คืนแล้ว มันไม่ค่อยมีคนเล่นอ่ะ มันเจอแต่ top serv อ่ะ ให้ตายเถอะ ผมจะให้ทำไงอ่ะ ไอ้พวก top serv ตรงนั้นเลยนะ ฝั่งนู้นเลยนะ top serv โหดๆนะ ถ้าเลือดไม่ลดนี่โปรนะครับ ดูนะครับ ถ้าเขาเลือดไม่ลดนี่แสดงว่าเขาเล่นโปรนะ ถ้าเลือดไม่ลดนะ แต่ถ้าเลือดยังลดอยู่นี่แสดงว่าเขาไม่ได้เล่นโปรนะครับ ไม่ได้เล่นโปรแบบ professional นะครับ โปรแบบโกงเกมอะ โอ้ โหดเกินไปไหม คืออะไรก่อน คืออะไรก่อน โกงเกิน ระดับ8มันโกงเกินเพื่อน ทอมันสู้ไม่ได้ ทอสู้ไม่ได้นะครับ ก็เอาสัก5นะ เตรียมต่อสู้เอาระดับ5 ชางชีก็สู้ไม่ได้เหรอ อัพเกราะมาแล้วจ้า ไฟกันไหมล่ะ สู้ไหมล่ะ ไม่มีตัวฮิวแล้วเนี่ย ถ้ามีตัวฮิวอีกสักตัวหนึ่งคือโหดเลยนะ ผมเป็นคนอัพเองเลยนะ อัพเกราะมาอย่างดี อัพกับมือนะจ๊ะ โกงยังไงก่อน แรงจริงๆ ลิงจุยๆ แรงจริงๆ โกงเกิน โดนดูด แพ้แล้วอ่ะ ทำไงดี เหลือครั้งเดียวแล้ว มาเลยครับ มาเลยครับ แพ้ร่างมาร จัดไปครับ ไม่มีใครเล่นแล้วเหรอ ธานอสอัปเกรดอุปกรณ์ อ๋อ ลืมอัพธานอส <laughs> เอานี้ก่อนดีกว่า 23 24 25 ทีมนี้แพ้ผม แพ้ผมเลยนะจริงๆ ถ้าเลือดเขาไม่ลดแสดงว่าเขาโปรนะครับ <laughs> เพราะว่าทีมนี้ไม่มีทีมกันเลือดลดเลยนะครับ ไม่มีทีมนี้ไม่มี skill กันเลือดลดเลยนะ มันมีโปรนะครับเกมนี้ คือแบบถ้ากดโปรมันจะเลือดไม่ลดนะครับ Yeah oh yeah that's right <laughs> แล้วออกละ ผมเลิกแล้วได้ไหมแค่นี้ครับแค่นี้เดี๋ยวไว้ขึ้นคราวหน้าครับ เดี๋ยว9 โมงมาเล่นอีกรอบหนึ่งโอเคแค่นี้ครับผมครับ